ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว TOYOTA ALPHARD กันอีกแล้วนะครับเป็นเจ้าตัว สองจุดห้า SC Package นะครับผมเป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะอ่ะเลขไมล์ขับใช้งานนะครับผมไปน้อยมากๆนะครับเพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมฟังไม่ผิดนะฮะคันนี้ขับใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะได้มารอบคันนะครับผมเอ่อเป็นของเจ้า Modelista นั่นเองนะครับผมใส่สเกิร์ตมาให้รอบคันหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีแม็กให้ด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มกันจากด้านตัวไฟหน้ากันก่อนนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า Triple Projector นะครับผมโคมไฟโปรเจคเตอร์มาให้ถึงสามดวงด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับผมมีให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะมีมาให้สองจุดนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ ตัวเจ้าของเก่าเขาเสริมเป็นตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ไม่รวมตัวป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับผมคู่หน้านะครับออกศูนย์ออกโรงงานเป็นแบบ แอล อี ดี มาแบบนี้เลยนะฮะตัวรถสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับเจ้าของเก่าใส่เป็นตัวล้อ W.WORK มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบ สิบแปดนะฮะรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางโตโยไทยนะครับผมเป็นงานแท้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ตัวกระจกข้างนะครับผมสีเดียวกับตัวรถสีขาวมุกนะครับไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องมองด้านข้างนะครับก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับผมเจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมสี่บานเลยนะฮะเบาะภายในครับเป็นเบาะหนังสีดำหล่อๆแบบนี้นะฮะเจ้าของเก่าเสริมเป็นตัวไฟ Ambient Light นะครับไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบ multifunction นะฮะ อ่าด้านบนคาดลายไม้นะครับสีดำแล้วก็ด้านล่างหุ้มหนังสีดำมาให้แบบนี้เลยนะครับมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ Keep Lane Sensor นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับผม cruise control นะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกใช้งานเลยนะครับสำหรับเจ้าของเก่านะส่วนของฝั่งมัลติมีเดียนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดเปลี่ยนโหมดแล้วก็รับสายวางสายนะครับเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปนะครับเพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมดูไม่ผิดนะครับคันนี้ใช้งานไปน้อยมากๆครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับผมทัชสกรีน Android ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างครับจะเป็นตัว แอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็มีเป็นตัวระบบกรองแอร์ nanoe ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเกียร์ออโต้แบบระบบแบบระบบขั้นบันไดนะครับผมแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะแล้วก็ตัว Eco Mode นะครับตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับผมแล้วก็ตัวกุญแจสำรองมีให้สองดอกนะครับ ตัว แอร์เบาะนะครับเบาะร้อนเบาะอุ่นนะครับผมสำหรับฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับผมสำหรับด้านหน้านั่นเองนะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนขับสามารถปรับเซตได้ถึงสามเมมนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกออโต้ไฟฟ้าสี่บานนะครับผมให้แบบนี้เลยนะครับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมตัว เบาะนะครับแถวหน้าครับเป็นตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบ วี ไอ พี แบบนี้นะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมมีเป็นตัวไฟ Ambient Light นะครับที่เจ้าของเก่าเสริมมาให้รอบคันแบบนี้เลยนะส่วนด้านบนจะเป็นของตัวทางศูนย์ติดมาให้นะครับผมจะเป็นเฉดสีเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังมีเป็นตัวซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าเสริมเป็นตัวจอกลางนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับจะประมาณนี้เลยสำหรับห้องโดยสารภายในนะครับ คันนี้นะครับผมราคาตั้งขายนะครับผมเป็นเจ้าตัว TOYOTA ALPHARD สองจุดห้า เอส ซี Package เชื้อเพลิงเบนซินล้วนปี สองพันยี่สิบ นะครับผมตั้งขายอยู่ที่ราคาเพียงแค่นะครับ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะครับผม สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับ Alphard โมเดล สามสิบ นะครับที่หลายๆคนตามหาตอนนี้เลยนะครับโฉมนี้หล่อมากๆเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่มองหาหรือว่าสนใจอยู่นะครับผมรีบลองนัดวันเข้ามาดูหรือว่านัดวันเข้ามาชมรถกับมดกันมาก่อนได้นะครับช่วงนี้เข้ามารัวๆเลยนะผมมาไวไปไวทุกคันเลยนะครับผมเบาะแถวที่สามก็สามารถพับลงมาแบบนี้ได้นะครับผมแล้วหรือว่าท่านสามารถพับขึ้นไปได้เพื่อบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมได้เลยหัวน็อตเดิมๆโครงสร้างรถเดิมๆทั้งหมดบอดี้รถเดิมๆนะครับรถราคาระดับนี้นะฮะอ่ะ จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามนะครับผมรายละเอียดนะครับผมไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานนัดมาดูรถได้เลยรถอยู่ร่มเกล้ามีนบุรีนะฮะหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับอยากทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับอาสาเอกสารหรือว่าอาชีพของท่านเพิ่มเติมนะครับโทรติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์นะฮะศูนย์ เก้า แปดครับสี่ เก้า ศูนย์ครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับสี่ เก้า ศูนย์ครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับยังไงนะครับมดจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมคลิกติดต่อกับมดกันมาก่อนได้หรือว่าโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงกันมาก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ